สวัสดีครับวันนี้ผมโดนใครจับขังไว้ในคุกชีสนรกไม่รู้ วันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Cheese Escape เป็น map ที่น่าจะเก่ามากๆผมก็จำไม่ได้แล้วว่ากี่ปีแล้ว เป็น map คุกชีสคืออะไร ไปดีกว่า คลิก คลิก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  เรียบร้อยมีชีส มันจะให้เราเก็บชีสหาชีสได้ครบ เพื่อ อ๋อคลิกเพื่อ open ก็นั่งกดต้องนาน ได้ไงเจ้าหนู จนนั่นมันคอยจะล่าเราไม่ให้เราเก็บชีส นายทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยทางตัน ชีสเก็บชีสก็ยังคง วาย ไป มี1/9คืออะไรอ่ะ แต่เราเก็บชีสก่อนชีสอันหอมหวาน อันนี้มันกุญแจเขียว ตรงนี้มันกุญแจแดง เฮ้ย มาอีกแล้ว เพื่อนเบคอนตามมาตรงนั้นไม่มีหนู อันนี้ safe zone แล้วเราก็ต้องเลี้ยวไปทางนี้ มันตามมา เอ้ยชี้ เอ้ยเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ เราได้กุญแจเขียวแล้ว เฮ้ยเขาเปิดกุญแจเขียวมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยโป แฮกเกอร์ เราเจอแฮกเกอร์ คืออะไร มันเป็นประตูขาวบานใหญ่ รหัสคือ ผมว่ามันไม่ใช่2483ผมว่ามันต้องกลับหลัง3842เอ้านี่ไงผมว่าแล้ว มันจะมีตัวอะไรมาลากเราไปกินไหมเนี่ย เฮ้ยชีสอ๋อโคมไฟ เฮ้ยชีสอ๋อโคมไฟ เฮ้ยเราเดินมาสุดทางแล้วเราเจอกับ นี่ กินกุญแจก่อน เก็บชีสเอ้ามาโผล่เลยตรงนี้ นี่กุญแจแดง ไม่อยาก ไปเร็วเร็วเร็ว ไปที่สะพานใหม่ไป เฮ้ยหนู โอ้โห อันนี้คืออะไร เดี๋ยวมีชีสกับกุญแจน้ำเงินเดี๋ยวค่อยมาหา แล้วก็วิ่ง มาแผ่นไม้ เฮ้ยเดี๋ยว เราต้องไปไหนอ๋อทางนี้ โอ้ obby โอ้ easy obby โอเคโอเคไม่ easy จึ๊บโอ้ย ไปเราได้ชีสแล้วได้ชีสแล้วกลับดีกว่า ไปกลับกัน หนูมันวิ่งอยู่ใต้เท้าเราอะโหกุญแจน้ำเงิน ลงไปเลยไหมลงไปดิ มันอยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่ เราจะวิ่งไปเจอทางตันไหมเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย โอ้ไม่เรียบไม่เรียบ เจอทางหนีอยู่เจอทางหนีอยู่ มันจะผ่านเร็วกว่าที่คิด เพราะเราไม่ตายเพราะผมเก่ง นี่ชิบ เจออะไร มีชีส แล้วก็ปุ่ม เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยทางตัน อ๋อของไม่หายมันไม่เหมือนสมัยก่อน แต่ผมต้องกลับไปที่นั่นอีก ไม่เราจะไม่ยอม ไปเรา มาถึงจุดเดิมแล้ว คลิปนี้มันสั้นเดี๋ยวผมจะเล่น chapter 2ด้วยเลย เดี๋ยวเล่น chapter 2 chapter 1จบไปใน EP เดียวเลยไป ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ไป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 เร็ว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  เราต้องกลับไปหาประตูที่มันมีหมายเลข8/9 0/9 ไปวิ่งหาวิ่งหา โอเค ว่าเราได้ตายจุกมาสเตอร์จุกมาสเตอร์ วิ่งมาแบบใกล้ชีส ใกล้กว่านี้คงก่อนแล้วมั้ง ช่วยด้วย ประตูทางออกอยู่ไหน นี่ปะ ใช่นี่ประตูทางออกเข้า จุดจุดจุดเกิดอะไรขึ้น ทางไหนผมรู้สึกมีลางสังหรณ์ไม่ดี มองหา มาเลย เฮ้ย อ่ะ เราจะเล่น chapter 2ต่อกันโหมี chapter 3ด้วย ไป ตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ใน chapter 2แล้ว คืออะไร เฮ้ยทำไมสภาพมันเป็นอย่างเนี้ย เฮ้ย ดาวชีส จะบอกนะว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปเรา พยายามออกจากที่นี่ให้ได้ดีกว่า ไป ไปเถอะเราพยายามออกจากที่นี่ไป ทางออกมันอยู่ไหน เพื่อนไปดิ กลัวอะไร ทีละแรกพวกเก็บ12ก้อน ทีนี้จะพาไปไหน กุญแจแดง ทางไหน เพื่อนไหนได้พามาไหมว่าแล้ว เฮ้ยทางขึ้น โดดลงไป คืออะไร มีชีสแต่เก็บกุญแจกัน เอามากินที่สีเหลืองเหรอ เฮ้ย คืออะไร รอไม่ได้แล้ว ต้องดูทางลงกันไม่มีอะไร แล้วเราก็ไปกันเถอะชีสอันที่4นี่ ชีสอันที่6ประตูน้ำเงินประตูน้ำเงิน เพื่อนนายลากมันมาเหรอ เนี่ยเจออีกอะ7ก้อน นั่นประตูเหลืองมีไหม เราได้ประตูเหลืองแล้วเราก็ต้องกลับไปที่เดิมไป งงเหรอ กุญแจเสียเงิน จำจุดได้ไม่เป็นไร ลงดิเพื่อน เดี๋ยวมันเข้ามาได้ไหม เพื่อนเราจะปิดทำไม เพื่อนจะปิดทำไม ข้อที่8เฮ้ยเราเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว คือจะมีอะไร โอบี้เหรอตกไปตายไหม จึ๊บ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 เอ้ย เอาตกก็กลับมาที่นี่โอ้โหเดินไกลอีก จะไม่พลาดแล้วเราจะไม่ประมาท จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จะถึงไหม อ๋อ คืออะไร คือเราต้องวิ่งกลับใช่ไหม เอ้ย ขึ้นยังไง คือเราตกได้เลยเหรอ ไม่ใช่ คืออะไรผมไปต่อไม่ถูกแล้วอ่ะ อ๋อคือตรงนี้ แล้วต้องไปหาเก็บอีกไอ้นี่ อ๋อ อ๋อกดปุ่มตรงนี้แล้วไปนี่ไปที่ประตูนั้นน่ะ จะทันไหมเนี่ย ไม่มีสายเราเดินตามด้วยเวรกรรมเอ้ย มันวิ่งเร็วขึ้นจริงด้วย เอ้ย ตายได้ไง มันอยู่แถวไหนเดี๋ยวผมขอสำรวจแป๊บหนึ่ง เวลายังนับอยู่ ไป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  กลับไปกลับไปวิ่ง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  เฮ้ยรอบนี้เราได้แล้วเราได้แล้ว ชีสก้อนที่10เราไม่มีกุญแจ หาไง เอามาอีกรอบหนึ่ง เอาไปทำอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อตรงนี้ไง ใช่ตรงนี้แหละ ของจริง ลงไป แล้วกลับไปที่ทางขึ้น เราจะได้ออกจากที่นี่แล้ว เนี่ยเจอละ ลงไป เว้ยต้องวิ่งหนีอีกแล้ว เพราะผมต้องวิ่งกลับมาใหม่ถ้าผมตายไม่ เราจะไม่เป็นอย่างนั้นแน่ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ชีด เฮ้ย โอ้ยจะให้ไปไงเนี่ย อ่ะจุก ไปไป ชีก้อนหนึ่งเราไม่รู้ว่าอยู่ไหน จะหาชีสอีกก้อนยังไง แล้วก็ลงไป อ้อม โอ้โหทำไม ต้องเกิดแต่กับแก อ้อตอนนี้ผมวิ่งอ้อมมา เฮ้ย เกือบ ไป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 เร็ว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  เพื่อนเพื่อนเป็นตะขีพยาน มันอยู่ใกล้ๆ เร็วเข้า ตามผู้หญิงไป แล้วจะอ้อมทำไมเนี่ยเพื่อน มาตามหลังมาแล้ว นี่กุญแจแดง หาต้องนาน ว่าเพื่อนหนีตัวอะไรมาสักอย่างอ่ะนั่นไง แต่มันไม่ตามเราไง คนนั้นตายไปแล้ว เอาหายไปแล้ว เยี่ยม ไปดีกว่า เราจะได้ออกจากที่นี่แล้ว เร็วๆกุญแจแดง โอ้โห ไม่ใช่ทางนี้ โอ้ มาฆ่ามา สวย ไป จะได้หาแบบเต็มศักยภาพ chapter 1ผมเล่นแป๊บเดียว chapter 2ผมเล่น ประมาณ เกือบชั่วโมงอะ ใครล่อมันเข้ามา เฮ้ยไม่เจออะไรเลย เพราะมันน่าจะอยู่ทางนั้นแหละ นี่ไง เจอแล้ว คืออะไรรหัส 173294 173 294 49เพราะว่ามันต้องย้อนกลับ 4923 4923 74 74 4923 71 71 49 23มันอ๋อมันว่างแค่4ตัว คืออะไรเพื่อนเพื่อนนายรู้รหัสเหรอ พิมพ์ไปไหน อ๋อ มันเป็นในนี่ six 6 second ถูกแล้วอันนี้ 40 4อันนี้4 9 7 3 4โอ้โหเรียงเลขผิดต้องนาน1 2 9 7 3 4เฮ้ย See you again นะเพื่อน บ๊ายบาย อ่ะอย่าพิมพ์บอกหน่อย7 3 4เฮ้ยเฮ้ยหนูจำแกเฮ้ย เอาเรื่อง ไปดีกว่า กลับ ไปแล้วกลับไปที่ประตู12ใช่มันอยู่ข้างหลังผม แต่ผมจำได้ไงประตูมันอยู่ทางไหน วายวายวาย น่าจริงเข้ามาให้ได้ดิ หรือเข้ามาได้ไม่ได้หรอกมันแค่หนู ไป กันเถอะ เฮ้ยกลับบ้านแล้ว ถึงทางแล้วไปกลับบ้าน คงไม่มีต้องสู้บอลละ N คืออะไร ผมเล่นเป็นชั่วโมงเลยนะ คืออะไร เฮ้ย เราได้กลับมาแล้ว เฮ้ย เราได้กลับมาแล้วเว้ย เรากลับมาแล้ว เอ็น โอ้ย จบสักที อ่ะ ปิดแบบตรงนี้เลยแล้วกัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เดี๋ยว chapter 3ค่อยมาเล่นเด้อ